ครับกล่องนี้เราให้ดูพลอยบุตรจันทบุรีนะครับ พลอยออกเหลืองเข้มนะครับ บุตรจันทร์เหลืองเข้ม พลอยกลมครับ ไซส์สี่มิลห้ามิลหกเจ็ดมิลนะครับ กล่องนี้ก็ประมาณ เนื้อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีนะครับ สนใจก็โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง ร้าน พลอยจันทร์ จันไทย พลอยไทยจันนะครับ พลอย จันไทยครับ เป็นพลอย บางกระจะ จันทบุรี ทำตัวเรือนก็สวยฮะสีเข้มนะครับ คนไทยจะชอบสีเข้ม คนแขกชอบสีเหลืองมะนาว สีเหลืองเข้มก็ ทำแล้วเด่นดีทำเครื่องประดับเด่นดี ถ้าสีอ่อนๆก็จะไม่เด่นเท่าไหร่ กล่องนี้สวยมากครับ สนใจรีบติดต่อเลยครับมีจำนวนจำกัดนะครับพลอยจันแท้